อยากขอหนังสือรับรองการฝากโอนเติมจ่ายสามารถทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตนเองผ่านทาง LINE SCB Connect ตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ
เลือกเมนู สอบถามหรือช่วยเหลือ เลือกบัญชีเงินฝาก เลือกขอเอกสาร เลือกหนังสือรับรอง เลือกหนังสือรับรองการฝาก โอน เติม ชำระเงิน ยืนยันตัวตนด้วยแอป SCB Easy หรือ OTP ระบบจะแจ้งรายละเอียดบริการให้ทราบ จากนั้นกดปุ่มถัดไป เลือกเลขที่บัญชีที่ต้องการ ระบุรายละเอียดการทำรายการให้ครบถ้วน ระบบจะแจ้งรายละเอียดการทำรายการให้ตรวจสอบอีกครั้ง จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ระบบจะแจ้งหมายเลขเคส ระยะเวลาดำเนินการ และส่งเอกสารให้คุณผ่านทางอีเมลที่ให้ไว้
สำหรับการขอหนังสือรับรองการฝากโอนเติมจ่าย มีค่าธรรมเนียมเริ่มต้นที่ 100 บาทค่ะ และสามารถขอหนังสือรับรองย้อนหลังได้ 1 ปีค่ะ แค่มี LINE SCB Connect ก็สามารถขอเอกสารได้เอง ไม่ต้องไปที่สาขา สมัคร LINE SCB Connect ไว้เลย เพื่อรับบริการอื่น ๆ อีกมากมายสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มีคำถามเรื่องผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินของ SCB คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ